เชื่อจริงๆเหรอว่าประเทศไทยไม่มีคนติดโควิด -19 คือหมายความว่าเราเล่นเลขศูนย์มาหลายเดือน แล้วก็เราก็ไม่ได้ลุยตรวจ แต่เราอ้างว่าเราไม่มีการติดเชื้อรายใหม่ในประเทศทั้งที่เราไม่ได้ตรวจ ฟังดูแล้วมันก็แปลกๆนะ ไม่ตรวจก็แต่ว่าบอกว่าไม่มี งงไหม <laughs> ไม่ตรวจแต่บอกว่าไม่มี ไม่จำเป็นต้องตรวจหรอก มันแพง มันแพง มันไม่คุ้ม ไม่หมอคนหนึ่งเขาเคยพูดเอาไว้ ในขณะที่ต่างประเทศเนี่ยเขาลุยตรวจนะ เห็นตัวเลขเขาเยอะๆเนี่ย ซึ่งเราชอบมาแขวะเขานะ ประเทศไทยเนี่ยชูคอว่าตัวเองคือเป็นโควิด heaven สวรรค์ปลอดโควิดทั้งที่ไม่ได้ตรวจ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นสวรรค์วะ รู้ได้ไงว่าปลอดโควิดทั้งที่ไม่ได้ตรวจ เราจะตรวจเฉพาะตอนเป็นข่าว โอ้โห เป็นข่าวนี่นะ โอ้โห ไปลุยจริงเลยตั้งด่านนะ ตรวจทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะ เสร็จแล้วพอเงียบไปก็เลิก อันนี้คือเอาไม่รู้นะว่าเขาตรวจประจำหรือเปล่า แต่ว่าถ้าคนที่ทำประจำเนี่ย ก็ควรจะมีการรายงานอย่างต่อเนื่องว่า ตอนนี้ได้ตรวจไปแล้วกี่คน ซึ่งเราหาตัวเลขยากมากว่า ได้มีการตรวจโควิดคนไทยไปแล้วกี่คนอะไรเงี้ย เชื่อว่าจนถึงป่านนี้คือยังไม่ถึงล้าน ในขณะที่ต่างประเทศเขาลุยตรวจกันแบบว่าเยอะมากอ่ะ เราก็เห็นตัวเลขเขาเยอะ เราก็เลยงงว่าการที่ลุยตรวจทำให้ตัวเลขเยอะดูไม่ดีเนี่ย กลายเป็นว่าคือโง่เหรอ การที่ไม่ลุยตรวจเนี่ย แล้วเราอ้างว่าทางการแพทย์เราเก่ง คือฉลาด งั้นหรือ ตรรกะมันแปลกมากอ่ะ ถ้าคนคิดสักนิดหนึ่งก็จะรู้ว่า เอ้า ทำไมลุยตรวจกลายเป็นโง่ ลุยตรวจก็คือเพื่อที่จะได้รู้ตัวเลขที่แท้จริง ก็จะได้มาคิดนโยบายว่าจะป้องกันกันอย่างไร แต่ถ้าไม่ลุยตรวจผลก็คือกลัวครับ ขู่กันทุกวันนี้แหละ คือกลัวไม่รู้มันกลัวอะไรอะนะ แต่ก็คือกลัว กลัวในสิ่งที่เราไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยนะ เหมือนไม่ทำบัญชีอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองนี่จริงๆคือเหลือเงินบ้างหรือไม่ แต่เชื่อว่าเหลือเงิน แต่ถ้าทำบัญชีจริงๆจะรู้ว่าโอ้โหติดลบทุกเดือนเลยว่ะ หรือว่าแบบตังค์แทบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตรงนี้เป็นกระทู้ที่เพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งตั้งขึ้นมานะครับ ก็ตรงใจออฟพอดีเลย ก็เลยอยากจะมาขอแชร์นิดนึงว่าเพื่อนๆในกลุ่มซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ได้คุยกับชาวต่างประเทศ ซึ่งเขาก็ได้รู้ความจริง ไม่เหมือนกับหลายๆคนซึ่งปิดหูปิดตา หมายถึงว่าปิดหูปิดตากับโลกภายนอก ก็คือฟังแต่สื่อในประเทศ ซึ่งก็ชอบเล่นข่าวตัวเลข คือเหมือนกับว่าถ้าเราดูสื่อไทยเนี่ย คือแต่หลังๆดีขึ้นนะ เริ่มเจอบ้างที่พูดถึงต่างประเทศบ้าง แต่ยังเป็นส่วนน้อยยังคงเล่นข่าวของการติดเชื้อในประเทศอยู่เยอะ เพราะว่าเรตติ้งดี แต่หลังๆเริ่มมีมากขึ้น แต่ว่าคนนี้อาจจะไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าคนกลัวฝังใจไปแล้ว แต่ถ้าเราไปดูสื่อต่างประเทศเนี่ยมีเยอะที่เขาพูดถึงความเป็นจริงพวกนี้ ครับแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มเขาก็ได้รู้ความเป็นจริงมาฉะนั้นในนี้แทบจะไม่มีใครกลัวโควิดเลยหรือกลัวว่าจะอะไรเซลล์เดียวก็คลัสเตอร์ได้นะคุณเอาเชื้อมาติดพ่อแม่เหรอกักมันไปเลย21วัน28วันตรวจมา3รอบแล้วยังไม่วางใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะ ตรงนี้เดี๋ยวขอปิดชื่อนิดนึงเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ อยากถามความเห็นเพื่อนๆพี่ๆทุกคนหน่อยค่ะเชื่อจริงๆเหรอคะว่าประเทศไทยไม่มีคนติดโควิด -19 คือในกลุ่มเขาคงไม่เชื่อหรอกแต่ว่าเขามีความเห็นกันอย่างไรครับส่วนของอ๊อฟก็ได้พูดไปแล้วนะ ว่าคือเราซ่อนตัวเลขเราทำให้ตัวเลขมันดูน้อยๆเพื่อที่จะได้มาโฆษณาว่าตัวเองเป็นสวรรค์ปลอดโควิดโอ้สวรรค์อยากขึ้นสวรรค์จังเลยพอคนอยากมาปุ๊บอ่ะ พิธีกรรมเยอะแยะเลยต้องทำอะไรมากมายเพื่อที่จะเข้ามาในสวรรค์แห่งนี้ ตรงนี้ไม่เชื่อค่ะประเทศไทยไม่ตรวจเท่ากับไม่มี <laughs> หามากไม่ตรวจเท่ากับไม่มี <laughs> คือบอกว่าตัวเองปลอดโควิดเพราะว่าไม่ตรวจไงโอ้โหตรรกะนี่ฉลาดมาก เพราะค่าตรวจแพงคนไทยไม่มีกำลังจ่ายขนาดนั้นเลยอุปโลกว่าไม่ติด ครับใครอยากจะตรวจโควิดนะเขาไม่ตรวจให้นะเขาจะตรวจเฉพาะถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าคุณดังเป็นข่าวเขาจะยอมตรวจให้คุณฟรีเลยแต่เขาจะทำไทม์ไลน์มาเลยนะว่าก่อนหน้านี้คือไปคุยกับใครบ้างแล้วก็ไปติดต่อใครบ้างแม้จะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามและหลังจากนั้นคนพวกนั้นจะโดนหางเลขกันหมด เขาจะยอมตรวจถ้ามันเป็นข่าวเพราะว่าจะได้เงียบๆเร็วๆ ก็คือพอมีคนติดเชื้อ ปุ๊บจะสร้างข่าวลุยตรวจทันทีตรวจกี่ร้อยกี่พันคนก็แล้วแต่แล้วหลังจากนั้นสักพักก็จะมาบอกว่าควบคุมได้แล้ว มีคนเล่านะบอกว่าโรงพยาบาลรัฐชื่อดังอันดับต้นๆ top ของประเทศเนี่ยนะโรงพยาบาลรัฐบาลนะชื่อดังมากเลยนะ ตอนนี้บอกว่าไม่รับตรวจโควิดแล้ว ส่วนอีกอันนึงก็คือโรงพยาบาลเขาบอกว่ารับตรวจก็จริงแต่เหลือแค่50คน คือเอาเป็นว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะต่างจังหวัดเราไม่รู้นะตอนนี้กลายเป็นว่าหาตรวจไม่ค่อยจะได้คือมันแบบไหนบอกว่าขึ้นชื่อไงไหนบอกว่าโควิด heaven ไงกลายเป็นไม่รับตรวจนี่มันหมายความว่าไง ตอนนี้คือถ้าจะตรวจก็ต้องเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ค่าตรวจก็นะ 5-6 พันอะไรเงี้ยเนี่ยคือมันแปลกอ่ะถ้าใครรู้ความจริงเนี่ยนะคือเราก็พูดมากไม่ได้ไงใช่ไหมแล้วใครรู้ความจริงคือแบบโอ้โหนี่มันประเทศอะไร มารอบสองเริ่มระแวงเราจะติดไหมนะตอนนี้เป็นหวัดอากาศเพราะอากาศเย็นหรือเปล่าหรือเรามีเชื้อกันอยู่แล้วทุกคนถ้าไม่อ่อนแอมากอาการก็ไม่แสดงเราอาจจะมีเชื้อทุกคนอยู่แล้วก็ได้นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วโอ๊ยอ๊อฟก็เป็นหวัดบ่อยนะเนี่ยเป็นหวัดแบบแป๊บๆเสร็จแล้วก็ปวดหัวเสร็จแล้วก็ดีขึ้นแป๊บๆปวดหัวก็ดี <laughs> อาจจะโดนโควิดมาหลายรอบแล้วก็เป็นไปได้ <laughs> คืออ๊อฟก็ภาวนาว่าให้มันมาเหอะให้มันมาเหอะเพราะว่าเราจะได้มีภูมิคุ้มกันคือมันจะอยู่ตลอดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไอ้การที่เรากลัวอะไรเนี่ยเราวิธีแก้คือเราต้องเผชิญหน้ากับมัน ก็คนถัดมานะครับไม่ตรวจเท่ากับไม่มีเหมือนกัน <laughs> เหมือนกับคนแรกๆไม่ตรวจเท่ากับไม่มีไม่แน่นะคะ เราอาจจะเคยติดแล้วหายแล้วก็ได้เพราะบ้านเราเวลาเป็นไข้ หรือไอเนี่ยเราซื้อยามาทานเองร่างกายแข็งแรงเชื้อสู้ไม่ได้ก็หายเองไม่เจอเพราะไม่ได้ตรวจ คงมีอีกเยอะจริงๆตอนนี้เท่าไหร่ 4,000 ต้นๆแล้วใช่ไหมที่ติดเชื้อจริงๆอาจจะ 40,000 ก็ได้ ตัวเลขอ่ะมันดีผิดปกติอ่ะ ประเทศข้างเคียงเนี่ยหลายหมื่นหรือแสนกว่าทั้งนั้นอ่ะที่อยู่ข้างเคียงประเทศเราเนี่ยนะเนี่ยเวลาเราไปเห็นอย่าง กัมพูชาที่บอกว่าไม่มีคนเสียชีวิตเลยเนี่ยเชื่อได้ไหมอ่ะ อันนี้ประเทศไทยก็เหมือนกันนะ 4,000 กว่านี่คนเสียชีวิตแค่60เนี่ยเชื่อได้ไหมอ่ะ มันชักจะเชื่อไม่ได้แล้วนะ แถมนะที่สนามบินเนี่ยแทนที่คุณจะตรวจโควิดตั้งแต่ที่สนามบินนะไม่นะคนเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คือส่งไปกักเลยและระหว่างที่กักล่ะ มีคนเล่าให้ฟังอีกนะบอกว่าตอนที่จะลงจากเครื่องเนี่ยนะสายการบินอะไรก็ไม่รู้นะแอร์โฮสเตสก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอยกันลงกันแบบแบ่งเป็น5รอบนะคะเพราะว่าเราจะต้องรักษา social distancing ค่ะโอ้โหนานมากกว่าจะลงจากเครื่องกันหมดนะแล้วเขาก็บอกว่า เอ้าแล้วตอนที่นั่งเครื่องบินมาเนี่ยนั่งติดกันแบบว่าอยู่ชิดกันเลยหายใจรดต้นคอกันเลยเนี่ย คือไม่กลัว แต่ว่าตอนที่จะลงจากเครื่องดันบอกว่าให้เว้นระยะห่างต้องทยอยกันลงเพราะจะได้ไม่ติดโควิดโอ้โหนี่ตรรกะนี่มันแย่มากหรือว่าไอ้การที่นั่งต่างๆต้องมีแปะป้ายกากบาทเอาไว้ให้นั่งที่เว้นที่ทั้งที่ก่อนมาเนี่ยนั่งรถเมล์อัดกันเป็นปลากระป๋องมา แล้วจะบอกว่าเพราะเรื่องนี้แหละเพราะไอ้เรื่องนโยบายแบบว่าที่ไม่ค่อยฉลาดแบบนี้แหละที่ทำให้ออฟเนี่ยฉุกคิดได้ไงคือมันเล่นเรื่องนี้กันมาจนถึงเดือนมิถุนาใช่ไหมที่ออฟก็ไม่พอใจว่าเอ้ยจะเข้าไปร้านอาหารนี่แบบว่าไปตักเองก็ไม่ได้นะต้องให้พนักงานตักให้แถมยังต้องมีฉากกั้นโอ้โหก่อนหน้านี้เราเดินตัวติดกันมาเข้ามาในร้านอาหารต้องมีฉากกั้นเป็นนโยบายที่ดูแบบไม่ค่อยฉลาดยังไงไม่รู้เราก็เลยเริ่มมาศึกษาก็เนี่ยครับเป็นที่มาเพราะเราเอะใจเองแล้วมีคนมาตอบนะครับบางคนกินยาสารพัดเชื้อโรคไม่รู้จะหลบตัวไหนก่อนเลยขอไปดีกว่า <laughs> กินดักไว้ทุกทาง จริงๆแล้วโควิดเนี่ยก็ยังไม่ได้มียารักษาแต่ว่าเขาก็ใช้ยาอื่นข้างเคียงก็รักษาได้นะคือติดแล้วก็รักษาได้นะ อันใหม่นะครับไม่เชื่อค่ะแต่ก็ไม่กลัวคือไม่เชื่อว่าคนไทยไม่ติดโควิดอะไรนะที่เราบอกว่าการติดเชื้อในประเทศเป็นศูนย์อะไรเงี้ยคือไม่เชื่อละไม่เชื่อแต่เขาก็ไม่กลัว ไม่เชื่อค่ะเราอาจจะติดแต่ไม่แสดงอาการก็ได้คือส่วนใหญ่คนที่เขาไม่กลัวโควิดในเวลาเนี้ยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศทั้งสิ้นส่วนคนในประเทศก็ยังคงปิดหูปิดตากัน ไม่รู้เรื่องโลกภายนอกเลย ถัดมาไม่เชื่อแม้แต่นิ้วเดียวค่ะ ถัดมาติดเองหายเองนักเลงพอทำนองนี้ไหมคะ เราไม่มีทางรู้หรอกค่ะ จนกว่าจะแสดงอาการเราอาจจะเป็นพาหะก็ได้ต่อให้ไปเสียเงินตรวจผลอาจไม่เจอแต่หลังจากตรวจอาจไปติดจากโรงพยาบาลหรือที่อื่นก็ได้ ออฟจำได้นะว่าช่วงแรกๆอ่ะวิธีการรักษาของเขาเนี่ย มีที่เกี่ยวกับการแพทย์ออกมาค้านกันนะเพราะว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยเขาจับไปนอนใกล้ๆกันหมดเลยแนวทางของใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดเนี่ยนะ คนที่ค้านเขาก็บอกว่า ไม่ควรเอาไปอยู่รวมกันนะควรจะให้สังเกตอาการที่บ้านวงเล็บถ้าเขาไม่มีอาการถ้าเขามีอาการรุนแรงหรือมีอาการที่แย่ก็ค่อยไปอยู่โรงพยาบาลถ้าเขาไม่มีอาการเนี่ยควรจะให้เขาสังเกตอาการที่บ้านแสดงว่าการแพทย์ของเราเนี่ยเกือบจะถูกต้องตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะมีมือมืดสักคนหนึ่งอ่ะมันมาเปลี่ยนวิธีการก็คือเอาคนที่ติดเชื้อไปอยู่รวมกันหมดแล้วทีนี้เชื้อมันก็เหมือนกับติดเชื้อกับติดเชื้ออยู่ด้วยกันน่ะเชื้อก็ส่งกันไปส่งกันมาไม่ใช่ว่ามันจะฆ่ากันเองหายไปหมดนะกลายเป็นว่าคนที่อาการน้อยจะยิ่งอาการหนักเพราะคุณเอาเขาไปอยู่รวมกันคือสรุปว่าวิธีการรักษาช่วงแรกของเราเนี่ยมันไม่ดีแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นเราก็ปล่อยปละละเลยอ๊อฟได้ยินก็เลยนึกขึ้นได้ว่าช่วงแรกอ่ะ เราเริ่มต้นจากสนามมวยใช่ไหม มีคนค้านนะว่าไม่ควรจัดไอ้มวยอันนี้เพราะว่าเชื้อกำลังพุ่งเขาก็ไม่ฟัง แล้วก็คนจัดก็เป็นนายทหารยศสูงด้วยแล้วหลังจากนั้นก็มีคนติดจากสนามมวยมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นทุกคนโดนหางเลขกันหมดเพราะว่าคนพวกนี้ที่ตอนแรกเขาไม่ฟังจนกระทั่งเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดแล้วหลังจากนั้นเขาก็แก้ปัญหาแบบง่ายๆให้กักมันหมดทุกคนกักตัวในโรงแรมเสียงบประมาณเยอะแยะผู้คนทะเลาะกันรังเกียจคนที่กลับจากต่างประเทศ จนมาถึงวันนี้เขาก็ยังเล่นง่ายอยู่เหมือนเดิมจากความผิดพลาดของตัวเอง มีคนมาตอบจากผลวิจัยเห็นว่า 80% ของคนที่ติดเชื้อจะไม่แสดงอาการจนกว่าจะตรวจหรือบางทีตรวจก็ไม่เจอทั้งที่เป็น เรื่องนี้จำได้ว่า มีคนแบบที่กังวลจิตตกโควิดเนี่ยเขาออกมาพูดแบบนี้แหละคือนี่ไม่ได้หมายถึงคนตอบนะหมายถึงว่ามันคนละอย่างกันไงว่า คนที่ไม่แสดงอาการก็เรื่องสิก็คือหรือตรวจไม่เจอก็เรื่องสิคือ ปัญหาคือถ้าเชื้อมันจะแพร่เร็วเนี่ยแพร่ง่ายเนี่ยนะเราก็ไปห้ามมันไม่ได้แต่ว่า ประเด็นคือถ้าแสดงอาการเนี่ยมันร้ายแรงแค่ไหนรักษาได้ไหมอันนี้คือเรื่องนี้ต่างหากที่เราไม่ค่อยได้คุยกันมีแต่ว่ากลัวแต่ว่ามันจะแพร่แล้วแพร่แล้วมันร้ายแรงไหมก็ไม่มีการคุยกันเลยนะเอาแต่กลัวอย่างเดียวนะ อันใหม่นะครับไม่เชื่อไม่มีการสุ่มตรวจเผลอๆคนเป็นก็กลัวการไปหาหมอเพราะกลัวโดนประณามออกทีวีกินยาพาราเซตามอลจนหายนี่แหละคืออีกเรื่องนึงเราไม่ลุยตรวจแล้วก็เราก็ออกข่าวแต่ความกลัวก็ทำให้ คนเขาไม่กล้าไปตรวจคือต่อให้ตรวจฟรีเขาก็ไม่กล้านะเพราะว่าตรวจเจอโควิดปุ๊บเนี่ยดังเลยเพราะว่าคุณจะต้องเรียกคนรอบข้างไปตรวจด้วยเอ้าไปเดือดร้อนเขาอีกฉะนั้นคนไทยไม่กล้าตรวจแน่นอนแล้วเราก็ไม่ลุยตรวจอีกต่างหากแต่เราก็โฆษณาว่าเป็นสวรรค์ปลอดโควิด ไม่เชื่อค่ะคิดว่าน่าจะมีการลักลอบเข้าเมืองมาตั้งนานแล้ว ถ้ามีข่าวว่าที่พรมแดนธรรมชาตินะเนาะบางจุดเนี่ยมีคนจากแถบเมียนมาเนี่ยเข้ามาวันหนึ่งตั้งไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยคนคือเขาเข้ามาตั้งนานแล้วแต่ว่าพอมันเป็นข่าวปุ๊บเราก็ทำเป็นตรวจไปสักทีนึงเสร็จแล้วก็มาบอกว่าคุมได้แล้วแล้วก็เงียบไปก็ไม่ได้ตรวจต่อ แค่เรื่องมันเงียบเฉยๆดูจากภาพต่างๆที่ออกสื่อรั้วลวดหนามตามชายแดนคือแบบนี่คือเส้นเขตแดนจริงๆหรือ แค่รั้วลวดหนามมันจะกั้นได้ไงเนาะเส้นทางธรรมชาติชาวบ้านแถบนั้นเขาคงชำนาญแหละดีที่สุดคือป้องกันตัวเองค่ะอย่าหวังพึ่งรัฐเลยรัฐยังดูแลตัวเองรอดเลย <laughs> รอดหรือไม่รอด สู้กันต่อไปนะคะ เราคิดว่ามีหลายคนที่ติดและอาจจะมีร่างกายที่แข็งแรงพอไม่ต้องการไปหาหมออยู่บ้านกินยาแก้ไข้รักษาตามอาการเป็นเองหายเองเหมือนไข้หวัดทั่วไป ประเทศไทยของเราใช้คาถาสวดมนต์ถ้าโควิดเข้ามาในเขตราชอาณาจักรจะมาลายหายไปทันที <laughs> ที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่เพื่อนบ้านยอดพุ่งมากแต่ไทยคือปลอดเชื้อ 100% ล่าสุดที่เชื้อเข้ามาได้อาจเป็นเพราะคาถาอาคมเสื่อมหรือถูกทำลายจากผู้ไม่หวังดี ก็มีได้หลายประเด็นนะประเด็นแรกคือปิดข่าวไม่มิดแล้วเขาเข้าแอบเข้ามากันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่เรื่องมันยังแค่ยังไม่ดังตอนนี้เรื่องมันดังเพราะปิดข่าวไม่ได้แล้ว หรืออีกแบบนึงนะเราไม่ลุยตรวจไงเราไม่รู้ตัวเลขแล้วทีนี้ถ้าการติดเชื้อมันสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนมันอั้นไม่อยู่แล้ว แม้กระทั่งคนในเมืองใหญ่ๆเองก็โผล่มาแล้วว่าอยู่ดีๆก็ติดโควิดโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวแล้วมันจะพุ่งมาตอนนั้นแหละ จะอั้นกันอยู่ไหม ออฟรู้สึกว่าพอโควิดมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมของประเทศนี้ออกมา ก็คือวิธีการบริหารวิธีการบีบบังคับประชาชนเนี่ยคือสิ่งที่เขาซุกเอาไว้ถ้าโควิดไม่มาเนี่ยในที่สุดมันจะโผล่มาแหละแต่มันอาจจะช้ากว่านี้คืออันนี้คือการเร่งเอาขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมเนี่ยออกมาให้เร็วขึ้นเรื่อยๆละครเรื่องนี้มันลึกล้ำมากจริงๆที่ออฟต้องมาพูดทุกวันนี้เพื่อค้นหาความเป็นจริงจนผ่านมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เราก็รู้มากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็เราก็ยังไม่เจอสาเหตุลึกๆว่าเขาพยายามเล่นตัวเลขซ่อนตัวเลขเนี่ยมันมี hidden อะไรอยู่คือถ้าเดาก็เดาได้แหละแต่ถ้าเกิดเอาความจริงชัวร์ๆเลยเนี่ยต้องดูกันต่อไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงเชื่อจริงๆไหมว่าประเทศไทยไม่มีโควิด -19 คือไม่มีการติดเชื้อในประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะต่อให้ไม่ลุยตรวจก็ไม่เป็นไรเราไม่มีอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยเชื่อกันจริงๆไหมนะครับก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ